สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักโหลดจากบ้านด้วยแล้วกันนะครับ อยู่ใน SnowRunner map ทะเลทรายแห้งแล้งนะครับผมเอาชีวิตรอดอยู่ทะเลทราย 24 ชั่วโมงว่าซ้ำวิดีโอที่แล้วเราได้ทำการเอาของมาส่งไปที่เรียบร้อยนะครับวิดีโอนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะทำการ ไปเปิด garage ก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นถังน้ำมันใน minimap เมื่อกี้ผมเห็นถังน้ำมันใน minimap ท่านผู้ชมจี้สัตว์เลย นู่นคุณผู้ชมเห็นปะนี่ถังน้ำมันอยู่นี่ น้องก็มาแอบหลบซ่อนพี่อยู่นี่เองนะครับผม ตอนนี้เราปลดล็อก garage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ยูฮู อาจ๊ะอาจ๊ะ ทำไมอ่ะฮะ คืออะไรอ่ะถอดพ่วงงั้นเหรอ โอ้แล้วเข้าเป็นพ่วงเลยไม่ได้มั้งงั้น ดีเว้ยเข้าเป็นพ่วงไม่ได้เว้ย ต้องถอดเป็นพ่วงนะครับท่านผู้ชมครับถอดพ่วงก็ถอดพ่วงไป ไปครับไป ชื่อแวบโอเค เอาเอ้ยอย่า โอเคครับผมแล้วก็กดปั๊บนี้เราก็ได้การอ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม รถคันนี้เอาทิ้งไปเลยเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเปิดตัวรถใหม่นะท่านผู้ชมแล้วก็จะ เดี๋ยวเอาเงิน1 ล้านก่อน <laughs> ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูรถดัมนะครับท่านผู้ชมครับในวิดีโอนี้นะท่านผู้ชม ไหนว่ามันอยู่ไหนวะเห็นดิเฮ้ยเห็นดิเฮ้ยอันนี้รถอะไรวะเนี่ยไม่เอารถดัมก่อนรถดัมก่อน มัน เอ็ม อะไรวะยี่ห้อแมนอะ เดี๋ยวหาก่อนนะหาก่อนนะเฮ้ยเห็นหน่อยพี่รีบเห็นดิเฮ้ยคนดูเขารอ คันนี้ใช่ปะอันนี้นี่คันนี้นี่แถวๆนี้ละแถวๆคันนี้แล้วกันเนาะ มันก็จะมีคันนี้แล้วก็คันนี้ใช่ไหม คันนี้มันเป็นหัวลากไม่ใช่เหรออ๋อเป็นพ่วงเหมือนกันไหนดูที่มีพ่วงดำไหม มีดำปะเนี่ย อ๋อไม่มีเหรอคันนี้เป็นหัวลาก อ๋อไม่มีพ่วงดำเหรอ น่าจะมีคันนี้แหละเฮ้ยมันมีผมโหลดมา2 คันไม่ใช่เหรอที่เป็นพ่วงดำอ่ะคุณผู้ชม ใช่ปะผมโหลดมากี่คันอ่ะ <laughs> กูจะรู้กับมึงไหม คนดูบอก อ่ะ ไม่เห็นมีเลย อ๋อนี่ก็ได้อยู่นะครับ แต่ผมมองไว้ว่า เป็นคันนี้คันสีฟ้าเนี่ยคันนี้ถูกสุดนะครับท่านผู้ชม ถูกสุดแปลว่ากากสุดใช่หรือเปล่า เราจะซื้อเป็นคันนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมเป็นรถดำแล้วกันนะครับ นี่เลยเดี๋ยวดูดิว่าแต่งอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวปิดกล้องให้ดู เอาเฮ้ยผมจะปิดกล้องเฮ้ย อ๋อแต่งเครื่องนะครับแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับท่านผู้ชม โอ้ เกียร์ มีเกียร์ออฟโรดด้วยเราจะไปใส่อะไรอ่ะ เราไปออฟโรดอะไรอ่ะ มีโช้คต่ำโช้คสูงแล้วมีเปลี่ยนล้อด้วยนะเปลี่ยนยางนะครับ โอ้โหวันนี้ คือทะเลทรายอ่ะท่านผู้ชม มันไม่ได้ออฟโรดอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราเอาเป็นแบบยางแบบวิ่งบนถนนที่แบบดีๆเลยแล้วกันเนาะ <laughs> นี่เลยยางแบบดีๆครับผม เอาไปไหนแล้วอ่ะ นี่เลยยางแบบดีๆเลยแล้วก็อันนี้จะเป็นสลิงนะครับผม อันนี้ก็ใส่ไว้อยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นท่อนะครับผมมาเลย อันนี้ก็จะเป็นที่ปิดเหรอที่บังแดดเหรอ สีดำเนี่ยสวยแล้ว ทีนี้โอ้โหข้างหลังแม่งต่อเคนนั่นด้วยไฮไลท์ของผมก็คือ เป็นดัมนะเมื่อกี้เลยเดี๋ยวดูที่มีอะไรบ้าง โอ้โหมีแค่นี้ ไฮไลท์ของเราคือเป็นดัมนะท่านผู้ชมเป็นรถดัมนะอันนี้มันกี่ล้อวะเนี่ยเฮ้ย พี่เอามาหลายล้ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยอุ้ยแต่งท่อได้ด้วยเหรอเฮ้ยแต่งท่อได้ด้วยท่านผู้ชม เฮ้ยไหนดูดิ อันนี้ใส่มาให้หมดเลย มีอะไรใส่มาให้หมดเลย กระจกข้างใส่มาให้หมด ใส่มาให้หมด อันนี้ผมว่าไม่ต้องเอามาหรอกมั้ง ไม่ผมไม่เอาวันนี้ดิ ออกไปแล้ว ถ้า x ถ้ามันขึ้น x 1แสดงว่ามัน มันไม่มีใช่ปะแต่ถ้ามันติ๊กถูกแสดงว่ามันมีโอเค อันนี้คืออะไรวะ จัดมา เฮ้ยหวอเหรอหวอไม่เอาเอามาทำไม อันนี้คืออะไรหุ้ย ตัวดึงเหรอ เอาซ่อนไว้ข้างใน อันนี้เป็นแม็กนะครับอุ้ย อู้มีหลายลายซะด้วย อันนี้เป็นสีนะอันต่อไป โอ้มีสีลายทหารซะด้วยเว้ยสีไหนดีอะท่านผู้ชมเอาสองสีไหมเอาทูโทนเนาะ เอาที่แบบเหลืองๆหน่อยที่มัน มันไม่มีสีเหลืองเลยวะเหลืองก็เป็นเหลืองเดียวไปเลยอะ สีนี้แล้วกัน ภายในโอ้โหแต่งอะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชมโอเคปะ โอ้ยกดยากแท้เนาะประมาณนี้ครับปั๊บ นี่คือรถของเรานะครับผมนี่ รถดำคันใหม่ของเราครับโอ้โห เดี๋ยวหาภารกิจทำก่อนไว้ เดี๋ยวหาภารกิจทำก่อนเขาให้ทำอะไรบ้างวะ ไฟฟ้าเนี่ยดูที่เป็นดูโรงไฟฟ้าดิ อันนี้คือจะเป็นภารกิจเอาทำไมรถมันไม่เลี้ยวอ่ะเฮ้ย เอาไอ้นี่หลอกเจ้าเว้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย ฮะ ทำไมผมเลี้ยวรถแล้วรถมันไม่เลี้ยวอ่ะท่านผู้ชมเอาแล้วทำไมมันถอยกลับเองอ่ะเฮ้ย เอา เฮ้ยมันมึนอะไรวะเฮ้ย เอา บั๊กเหรอ โอ้น่าจะบั๊กแล้วเนี่ย เอาเฮ้ยเหมือนมันโดนอะไรดึงไว้น่ะ เอา เหมือนมันโดนอะไรดึงไว้ก็ไม่รู้เนี่ย เอาโอ้โหแม่งบั๊กเฉยอะไรวะเนี่ยโอ้โห บั๊กว่ะท่านผู้ชมอะไรวะ โอ้เลิกบั๊กแล้วโอเค เออนึกว่าจะบั๊ก โอ้ อะไรวะแม่งบั๊กเฉยเลย เดี๋ยวดูกันนะอันนี้ไฟฟ้าคืออะไรวะเนี่ย ไฟฟ้าคืออะไรวะ คืออะไรอ่ะอ๋อมันต้องหรือว่ามันต้องถอยรถคันนั้นมาจอดวะ เฮ้ยต่อพ่วงได้ไหมเนี่ยเฮ้ยต่อได้นะต่อพ่วงได้นะ แต่ว่าเรายังไม่มีพ่วงอะดิ เดี๋ยวกันนะ หรือว่ามันต้องถอยเอาคันนั้นไปจอดใช่ปะท่านผู้ชม โอ้โหสภาพ โอ้โห โอ้โหอะไรวะ มันต้องถอยเอาคันนี้มาจอดใช่ปะเนี่ย มาเดี๋ยวเราจะ ไปหาภารกิจทำนะครับหรือว่าเราจะสำรวจดีสำรวจเมืองก่อนเนาะแต่ว่าเราไม่มีปั๊มน้ำมันอะดีท่านผู้ชม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมสำรวจ เสียงอะไรงูเขียวหรือเปล่าวะเนี่ย งูเขียวหางไหมหรือเปล่า ดึงมานี่ก่อนมาเดี๋ยวผมจะมาต่อแล้วก็เดี๋ยวเอาลองเอาไปวางดูดิ วันนี้น่าจะเป็นไฟฟ้านะครับ โอ้โหดินแดนแห่งทะเลทรายจริงๆท่านผู้ชม อุ้ยหนืดโอ้โหกดสี่ล้อไม่ได้ด้วย เอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเว้ยเฮ้ยวันนี้ผมไม่ได้เลือกล้อแบบออฟโรดนะผมเลือกยางแบบว่า ยางแบบวิ่งบนถนนให้มันดีๆอ่ะนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าวิ่งอะไรที่มันเป็นออฟโรดนะครับผม ติดมาเดี๋ยวซวยครับผม ปึ๊บ ผมเดานะว่าต้องเอาไฟฟ้ามาไว้ช่องนี้แน่นอนเลย ใช่ปะ ไม่ใช่วะ โอ้โห ไม่ใช่ท่านผู้ชมไม่ใช่โอ้โหแม่งแบบ โคตรแบบ โอ้โห โคตรอืดเลยโคตรแบบโอ้โหวิ่งแทบไม่ออกเลยล้อหน้าก็ไม่หมุนซะด้วย ใครจะช่วยได้วะเนี่ย ฝั่งนู้นช่วยได้ฝั่งนู้นช่วยได้ ช่วยหนะครับสนับสนุนหน่อยครับโอ้โห โอ้ลำบากจัดเลยอย่างนี้ลำบากจัดเลยท่านผู้ชม บอกได้เลยว่าลำบากแน่นอนครับอย่างนี้ครับผม เราจะไปสำรวจแมปก่อนไหม ดำได้ปะวะ ดำไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม ปั๊บมึงจะโหลดให้กูให้ผมโหลดไปไหนเนี่ยเฮ้ย ภารกิจมีอันไหนบ้างเลยดูดิ ภารกิจมันมีอันไหนบ้างวะท่านผู้ชม โอ้มีเยอะเลยว่ะ ภารกิจแบบมีเยอะเลยท่านผู้ชมเอ้ยแต่มันยังล็อกอยู่เลยอ่ะ นี่ไง น้ำมันถังน้ำมันโอ้เราต้องไปลากน้ำมันเหรอแต่ว่าวันนี้คือเราเป็นรถพ่วงอะดิเราเป็นรถ เราเป็นรถดัมอะดิเราต้องบรรทุกนะครับผมไม่ใช่ลาก นะครับท่านผู้ชมเราเป็น เอาเดี๋ยวเอานี่เอางี้เดี๋ยวพาไปสำรวจแบบก่อนไปสำรวจแบบก็เวลาหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยๆว่ากันเนาะสำหรับเรื่องภารกิจเนาะไป แม่งแค่นี้ก็จะ11 นาทีแล้วครับผม ไปครับทุกคน นี่ครับก็อันนี้ก็มาเปิดตัวรถดำใหม่แล้วกันนะ ไป คือเดี๋ยวนี้ครับโอ้โหเราไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่มีอยู่แล้วออฟโรดอ่ะ มีแต่แห้งแล้งครับผม ออฟโรดไม่มีอยู่จริงครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเราไปลากรถไฟขนาดเล่นไหมเดี๋ยวพาไปลาก นี่ก็เป็นภายในครับ เป็นรถตอนเดียวนะครับผมเอ้ย โอ้ยอย่าออกทางดิ โอ้โหเดี๋ยวติดขึ้นมาซวยนะเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันโอ้โหนั่นไงนั่นไง มันไม่มีที่ดึงอะดิ ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ถอยออกถอยออก อันนี้มีที่ดึงนะเนี่ยโอเคเข้าตรงนี้ได้ถือว่าปลอดภัยครับผมถ้าเข้าถนนได้นะ ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว ดินแดนแห่งทะเลทรายครับผม <laughs> ดินแดนแห่งแบบว่าแบบแห้งแล้งจัดเลยอะ น้ำแทบไม่มีเลยครับ ไม่รู้จะมีปั๊มน้ำมันหรือเปล่านะไปข้างหน้านะ พาท่านผู้ชมไปสำรวจก่อน มุมกล้องแบบสมจริงจัดเลยเนาะ ไปครับไป อย่าออกนอกลู่นอกทางนะครับแอร์เย็นฉ่ำอ่ะท่านผู้ชมเอ้ย ก็ต้องเปิดแรงๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า อากาศมันร้อนครับท่านผู้ชมช่วงนี้อากาศร้อนครับผม แล้วก็ในเกมก็ร้อนเช่นกันครับผม แต่ว่าวันที่ผมอัดคลิปที่ฝนตกนะครับท่านผู้ชมอากาศดีมากครับเดินออกนอกปกติเดินออกในออกห้องไปจะแบบแดดเปรี้ยงแบบร้อนโอ้โหพูดเลยนะ ร้อนแบบจ้าเลยนะแต่วันนี้เราเดินออกไปแบบ คือแบบ มืดตึ๊บอ่ะมืดเหมือนช่วงกำลังจะค่ำอ่ะแต่จริงๆช่วงนี้ประมาณบ่ายโมงนะ โอเค เราก็เวลาเราเปิดแมปเราก็จะปลดล็อกอันนี้ได้นะครับท่านผู้ชม มันมีอันนี้ด้วยเนี่ยมีที่ไถด้วยเดี๋ยวผมพาไปไถครับแต่ว่า เราไม่มีที่ไถดิ โอ้โห เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไป วิ่งบนถนนใหญ่ข้างหน้านั้นนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะ ที่ผมพูดว่าไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าก็คือ ผมกลัวรถจมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพึ่ง ต้นไม้นะครับ ผมว่าเราถอยดีกว่าท่านผู้ชม <laughs> ถอยดีกว่าครับผมดูตรงนู้นก็มีนะเห็นไหม ตรงนู้นก็มีบ้านอันนี้มีที่ดึงอยู่อุ้ยดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ดิป่าแล้ว อย่าจมนะอย่าจมนะ โอ้ยผมเลือกล้อแบบไม่ได้มาออฟโรดเลย ผมไม่ได้เลือกล้อมาออฟโรดนะเนี่ย โอเค มันไม่มีที่ให้ดึงเลยมึงก็เกาะไม่ได้เลยเนาะไอ้พวกนี้เนาะ พึ่งอะไรไม่ได้เลยเนาะ ดูมันปั่นดิท่านผู้ชม <laughs> ดิดไปเลยอ่ะโอเค โอเคถือว่ายังถอยได้นะครับผม หาเวลาถอยก็ดูกระจกครับ โอเคป้า ไปครับ นี่ครับรถใหม่ครับเป็นไงกันบ้างท่านผู้ชม เลี้ยวโอ้โหกี่ล้อมาเนี่ย12 14 ล้อโอ้โห14 ล้อโอ้โหพี่จะเยอะไปไหนวะเนี่ย ตายแล้วไปครับไปเรื่อยๆครับยู รถลงสะพานรถขึ้นสะพานคุณผู้ชมเคยฟังเพลงไหมครับ ไก่ย่างถูกเผาว่าซาน เฮ้ยหมู่บ้านคาร์บอยหรือเปล่าครับเนี่ย คาร์บอยเขาจะชอบเป็นแบบว่า มีทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ย หมู่บ้านคาร์บอยหรือเปล่าครับเนี่ยอันนี้มีภารกิจนะครับแต่ว่าเรายังไม่ทำนะเฮ้ยมีรถด้วย รถคันนั้นน่าจะขับได้นะคิดว่านะ เฮ้ยขับได้ขับได้ขับได้เดี๋ยวเราถอยไปเอารถก่อน ถอยไปปลดล็อกรถก่อน เห็นไหมขับได้เห็นไหม ไปครับผมมีญาติด้วยว่ะท่านผู้ชม โอ้โหสุดยอดเลย แห้งแล้งมากๆครับท่านผู้ชมครับแต่ก็ต้องเอาใจช่วยนะครับผมในโซนนี้คือ แห้งแล้งแล้วก็เฮ้ยอะไรวะจะไปได้หรือเปล่าวะเนี่ย ผ่านได้หรือเปล่าวะ แต่แกต่ำนะครับ อ๋อเขามีแบบว่าเอา <laughs> ไม้มาหนุนได้ด้วยนะ เออดีไว้ทำดีไว้ ไป พาสำรวจนิดนึงครับผม โอ้ยนู่นน่ะถนนใหญ่อยู่นู่นน่ะถนน ทางลาดยางอ่ะ เดินทางกันต่อครับอุ้ยมีอะไรด้วยวะอะไรที่ฉีดอ๋อที่ฉีดนี่มา ที่ฉีดเขาเรียกว่าที่ฉีดยาเหรอ ที่ฉีดแบบนี้อยู่ในฟาร์มก็มีนะท่านผู้ชมใครอยากดูบ้างเนี่ยแบบที่ฉีดแบบประกอบอ่ะ เกมฟาร์มอ่ะ รถเป็นไรวะเนี่ย อันนี้หมู่บ้านเล็กๆครับผม โอ้นี่ไงนี่ไงมีซอยไปอันนี้อยู่มีซอยไปถนนดำอยู่เฮ้ยแบบนี้มันน่าสนใจดีว่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเวลาหมดแล้วดิท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวไว้วิดีโอหน้าแล้วกันนะ เอาเฮ้ยเฮ้ยคืนแค่นี้ยังไม่ไหวแล้ว โอ้จะไหวหรือเปล่าเนี่ยลูกพี่ เดี๋ยววิดีโอหน้าพาดูรถอีกคันใหม่ไปอีกนะครับพาดูเรื่อยๆ เพราะรถคันนี้มันไม่เหมาะกับการสำรวจครับผมมันอืดมากๆโอ้มีทางรถไฟยาวมานี่เลยเหรอ มีทางรถไฟยาวมา นี่เลยวะ ดีดีดีโอเคมีโรงซ่อมด้วยแสดงว่าต้องมีปั๊มน้ำมันครับเดี๋ยววิดีโอหน้าเจอกันแล้วกันนะท่านผู้ชม สำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับนี่เป็นไง รถ